ฮัลโหลโอเค เราจะเข้าสู่บทเรียนระวีด้วยกันนะครับในสุภาษิตบทที่สี่นะครับ ต่อจากอาจารย์อาทิตย์สอนอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมจะเริ่มจากข้อสิบสี่นะครับมาถึงข้อสิบเก้า พระคัมภีร์บอกว่าอย่าเข้าไปในวิธีของคนอธรรมและอย่าเดินในทางของคนชั่วจงหลีกเสีย อย่าเดินบนเส้นนั้น เลี้ยวออกไปเสียและจงผ่านไป เพราะพวกเขานอนไม่หลับถ้าไม่ได้ทำชั่วพวกเขาหลับไม่ลงถ้าไม่ได้ทำให้คนสะดุด เพราะพวกเขากินอาหารแห่งความโหดร้ายและดื่มเหล้าองุ่นแห่งความทารุณ แต่วิถีของคนชอบธรรมเป็นเหมือนแสงอรุณซึ่งฉายสุขใส ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนสว่างเต็มที่ทางของคนอธรรมก็เป็นเหมือนความมืดทึบพวกเขาไม่ทราบว่าสะดุดอะไรนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำในเช้าวันนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทำกิจของพระองค์ ขอพระองค์พูดถ้อยคำ ให้เราเกิดความเข้าใจให้เกิดชีวิตและฤทธิ์เดชของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเราในเช้าวันนี้ด้วยกัน เราขอพึ่งพาพระองค์เราอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน เอา ข้อไฮไลท์ของผมวันนี้อยู่ในข้อสิบแปดนะครับบอกว่าแต่วิถีของคนชอบธรรมเหมือนแสงอรุณซึ่งฉายสุขใสยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนสว่างเต็มที่นะครับ หลายคนโพสต์พระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ แล้วก็อยากมีชีวิตแบบนี้ด้วยนะครับก็คือมีชีวิตที่เป็นเหมือนพระอาทิตย์ใช่ไหมครับ พระอาทิตย์ขึ้น สว่างสว่างมากขึ้นสุขใสสุขใสมากขึ้นจนเต็มวันนะครับหลายคนอยากจะมีชีวิตแบบนี้แต่ข้อก่อนหน้านี้พระคัมภีร์บอกว่าอย่าไป อยู่ในทางของคนบาปนะครับอย่าไปอยู่ในทางของคนบาปจริงๆในสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็ให้ไอเดียเหมือนกันนะครับอย่าฟังคำแนะนำของคนอธรรมอย่ายืนอยู่ในทางของคน ชั่วใช่ไหมครับอย่าไปนั่งที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ยนะ แท้ที่จริงพระคัมภีร์บอกว่าคนพวกนี้ถ้าเขาไม่ได้ไม่ได้ไปทำร้ายใครเขาไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปทำสิ่งไม่ดีเนี่ย เขานอนไม่หลับ <laughs> คือวิถีชีวิตหรือตัวตนของเขาอ่ะมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าเราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนชอบธรรมเนี่ยเราต้องไม่ไปอยู่ในหนทางของคนบาปนะครับคริสเตียนหลายคนเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนที่คนชาวโลกเป็นนะครับเขานินทาเราก็นินทาเขาบ่นเราก็บ่นเขาด่าเราก็ด่าเขาแช่งเราก็แช่งแต่อยากมีชีวิตสุขใสมากขึ้นมากขึ้นจนเต็มวัน เป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะครับพระคัมภีร์บอกว่า วิถีวิถีมันแปลว่าเป็นหนทางนะครับเราไม่สามารถจะไปเชียงใหม่แล้วก็ไป ภาคใต้ในเวลาเดียวกันนะครับเราทำแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับพี่น้องทำได้ไหมเดินทางพร้อมกันไปเหนือและไปใต้ในเวลาเดียวกัน ไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะไปหนทางที่วิ่งไปหาพระเจ้าเนี่ยเป็นหนทางแห่งความชอบธรรม พระเจ้าบอกเดินในหนทางนี้และเราจะสูงขึ้นพี่น้องพระเจ้าสูงกว่าเราอยู่แล้วบางคนบางคนมีคำถามว่าเวลาเราเดินในหนทางพระเจ้าทำไมเราจะสูงขึ้นทางเดียวไม่มีต่ำลงทำไมเราจะกลายเป็นหัวไม่เป็นหางทำไมเรากลายเป็นคนให้คนอื่นยืมไม่ต้องขอยืมเขาเพราะว่าพี่น้องพระเจ้าสูง นะครับพระองค์อยู่สูง พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดความคิดพระเจ้าสูงกว่าเราแนวทางพระเจ้าสูงกว่าเรายิ่งเราเดินเข้าหาพระเจ้าเนี่ยเราจะต้องยิ่งเดินสูงขึ้น เมื่อหนทางของเราเนี่ยมันเดินสูงขึ้นนะครับชีวิตของเรามันก็สูงตามด้วยเอเมนไหม ในสดุดีบทที่หนึ่งข้อสามจึงบอกว่าชีวิตของเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง งานทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้นนะครับจำเริญขึ้น พี่น้องพระคัมภีร์ให้ไอเดียว่าเมื่อเรามาเชื่อในพระเจ้าเราน่าจะมีแนวทางชีวิตที่สูงขึ้น นะครับ สูงขึ้นก็คืออะไรมีชีวิตที่มันดีขึ้นในทุกทางนะครับมีคริสเตียนหลายคนนะครับมีความเชื่อแบบนี้ว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วเราต้องยิ่งติดดิน จริงไหมพี่น้องยิ่งเชื่อพระเจ้ายิ่งต้องติดดินจริงไหม <laughs> ไอเดียชีวิตที่ติดดินนะครับ ชีวิตที่ไม่มีอะไรเลยชีวิตที่ไม่ไม่สนใจอะไรเลยในโลกนี้คือวิถีของคนฮินดูนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่ามันคือวิถีของคริสเตียน คริสเตียนไม่มีไอเดียว่าเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตจะไม่พัฒนาไม่ก้าวหลังก้าวหน้าถอยหลังเรื่อยๆไม่มีนะครับ ไอเดียของคริสเตียนจริงๆก็คือว่ายิ่งเราเชื่อพระเจ้าเราจะยิ่งสูงขึ้นนะครับชีวิตยิ่งสว่างขึ้นดีขึ้น ชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลงมากขึ้น นะครับ เพราะว่า เราเติบโตในบริบท เมืองสังคมที่เป็นความเชื่อแบบฮินดูใช่ไหมครับของเราเนี่ยพราหมณ์ฮินดูเป็นรากแล้วมาเป็นศาสนาพุทธนะครับเป็นเป็นความเชื่อ ในในฮินดูในศาสนาพุทธเนี่ยความเชื่อก็คือยิ่งเราสละทางโลกมากขนาดไหน เรายิ่งบริสุทธิ์มากขนาดนั้น นะ ยิ่งเราสละทางโลกมากขนาดไหนยิ่งเราไม่มีเงินถ้าพี่น้องสังเกตดีๆแล้ว ในในศาสนาความเชื่อของทางฮินดูหรือทาง ทางพุทธเนี่ยก็คือคนที่เป็นนักบวชใช่ไหมครับเขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ เขาจะใส่เสื้อผ้าซึ่งเป็นผ้าดิบเป็นผ้าห่อศพ นะในสมัยก่อน แล้วเขาก็เอาผ้านี้มาแล้วก็เอาไป ใส่ขมิ้นนะครับให้เป็นสีเหลืองเพื่อจะเอามาห่มตัว ไม่ใส่รองเท้าไม่มีเงินไม่มีกระเป๋าตังค์ไม่มีบัตรเครดิตไม่มี ไอโฟน อันนี้คือวิถีที่เดินแล้วก็มองมองมองที่พื้น เดินนะครับไม่มีอะไรไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนี่คือวิถีบริสุทธิ์ในความเชื่อเดิมนะครับที่หลายคนเคยผ่านมาแต่ในทางของพระเจ้าไม่เหมือนกัน ถ้าพี่น้องไปอ่านในพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องจะเห็นว่าพระเจ้าบอกว่าเราจะนำท่านเข้าไปยังแผ่นดินเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหล บริบูรณ์นะไอเดียของพระเจ้าเนี่ยต้องการพาเราไป และมากกว่านั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าบอกว่าเราจะเข้าไปเจ้าจะเข้าไปในแผ่นดินเจ้าจะได้สวนองุ่นเจ้าจะได้สวนมะกอกเจ้าจะได้ครอบครองบ้านเจ้าจะได้มีบ่อน้ำพุที่เจ้าไม่ต้องขุดด้วย คือพระเจ้าเตรียมไว้ให้ ฉะนั้นชีวิตคริสเตียนเนี่ยเราไม่ใช่เป็นชีวิตที่ไล่ตาม สิ่งที่เป็นวัตถุในโลกนี้พี่น้อง เราอะเป็นคริสเตียนเราเป็นคนที่ไล่ตามพระเจ้าอยากรักพระเจ้าอยากแสวงหาพระเจ้าอยากทำตามน้ำทัยพระเจ้าอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ในขณะที่เรากำลังอยากเป็นเหมือนพระเจ้ายิ่งมากยิ่งขึ้นนั้นพระพรไล่ตามชีวิตเรา พระเจ้าไม่มีไอเดียว่าไปทำเอง ไปไปขุดทองเองไป ขุดบ่อเองไม่มี พระคัมภีร์บอกพระเจ้าเป็นเยโฮวาอะไรครับ ยีเลนะครับ ก็คือว่าพระเจ้าจะให้สติปัญญากับเรานะครับ ให้การอยู่ด้วยความโปรดปรานกับเราพระคัมภีร์บอกว่าอิสอัคออกไปขุดบ่อน้ำนะครับ ขุดเมื่อไหร่ก็เจอนะครับขุดแล้วก็เจอบ่อน้ำขุดแล้วก็เจอบ่อน้ำโดนแย่งไปขุดแล้วก็เจออีกเจอน้ำพุ น้ำพุในความหมายของพระคัมภีร์หมายเป็นถึงภาพของความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง ภาพของความอุดมสมบูรณ์ และสิ่งต่างๆที่เราจะต้องทำก็คือว่าพระคัมภีร์สอนเราว่า เราต้องเดินในหนทางแห่งความชอบธรรม พี่น้องหนทางแห่งความชอบธรรมคืออะไรครับคือเกิดเดินในทางของพระเจ้า นะครับ ในในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย สิ่งที่ชาวโลกเป็นสิ่งที่ชาวโลกทำเราไม่ตามเขา แต่เราตามสิ่งที่บันทึกไว้ในพระวจนะของพระเจ้าเอเมนไหม อ่าหันไปหาคนข้างๆบอกว่าเดินตามทางของพระเจ้า พระคัมภีร์ไม่ได้มีไอเดียว่าพอมาเป็นคริสเตียนปุ๊บเรามีชีวิตดีโดยอัตโนมัติ พระคัมภีร์ใช้ว่าเป็นวิถีหมายความว่าเป็นวิถีที่เดินตามนะครับเดินตามทางของพระเจ้าในสมัยก่อนเนี่ย พระเยซูยังไม่เสด็จมาเขาเดินตามพระคัมภีร์ที่พระเจ้าเขียน นะครับเชื่อฟังและเดินตามบางครั้งเวลาเราเราเขียนแล้วเราตามที่พระเจ้าเขียนเนี่ยบางทีมันขัดความรู้สึกของเรานะ เวลาพระเจ้าพูดเนี่ยพระเจ้าบอกให้มีเมตตาใช่ไหมครับเวลาเจ้าตีมะเดื่อให้ตีรอบเดียว อย่าตีรอบสองรอบสาม เวลาเจ้าเก็บองุ่นให้เก็บรอบเดียวให้เหลือรอบสองรอบสามอย่าไปเล็มมันเอาไว้ให้คนยากคนจนคนพิการคนต่างด้าว มาเก็บกิน ไอเดียของเจ้าของสวนนะครับ มันไม่ได้นะ มันยังไม่หมดอ่ะอยากจะเก็บเราตีมะเดื่อใช่ไหมก็อยากจะตีจนมันเกลี้ยงเลยใช่ไหมเราไม่อยากให้มันเหลือเลยแต่ว่าพระเจ้ามีไอเดียไม่เหมือนกัน เมื่อเราอยากจะเดินตามพระเจ้าบางครั้งมันขัดใจเราบางครั้งพระเจ้าบอกว่าให้ให้อภัยใช่ไหม ให้อภัยคนอื่น แต่ใจเราอยากให้อภัยไหม ไม่อยากนะครับ แต่เราต้องเลือกเดินในหนทางของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราเลือกเดินในหนทางพระเจ้านะครับชีวิตเราจะสูงขึ้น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  ฉะนั้นเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเราควรมีไอเดียและก็บอกตัวเองเสมอว่าชีวิตของฉันจะดีขึ้นเอเมนไหมครับหันไปหาคนข้างๆบอกชีวิตคุณจะดีขึ้น เมื่อพี่น้องเข้ามาในโบสถ์เขาอาจจะติดหนี้นะครับ เขาอาจจะติดเหล้า เขาจะครอบครัวแตกแยก เขาอาจจะเกเรนะครับลูกอาจจะไม่เชื่อฟัง พ่อแม่อาจจะแยกทางกัน แต่เมื่อเข้ามาในโบสถ์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับเรากำลังรับสิ่งที่มาจากพระเจ้าเข้าไปในชีวิตของเรานะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะรับพระเจ้าที่สร้างจักรวาลน่ะเข้ามาในชีวิตของเราและชีวิตของเราจะเหมือนเดิม เป็นไปไม่ได้เลย นะถ้าผมว่าเราเราเชื่อพระเจ้ามาห้าปีสิบปีชีวิตเราเหมือนเดิม การเงินเราเหมือนเดิม สิ่งที่เราทำเป็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราลองคิดดูนะเรารับพระเจ้าที่สร้างจักรวาลเนี่ยเข้ามาอยู่ในชีวิตเราชีวิตเราจะเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ พี่น้องพระคัมภีร์จึงบอกว่าให้เราเดินในวิถีของพระเจ้าเป็นวิถีที่มันสุขใสพระคัมภีร์ทำไมพี่ใช้คำว่าเป็นเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับสุขใสขึ้นสุขใสขึ้นจนเต็มวัน เพราะว่าอะไรครับ มันไม่มีระดับเดิม มีไหมครับพระอาทิตย์ขึ้นมาตอนเช้าหกโมงเช้าแล้วก็อยู่ตำแหน่งเดิมแล้วไม่ไปไหนต่อมีไหม ไม่มีนะครับพระอาทิตย์มันขึ้นมากขึ้นนะครับมันก็สว่างมากขึ้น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 พระเจ้าเปรียบชีวิตของเราเนี่ยเป็นแบบนั้น นะครับเป็นแบบนั้น แต่ถ้าชีวิตเรามันไม่เป็นแบบนั้นอันนี้ต้องมาหาอาจารย์แสวงนะครับมาปลดปล่อยนะครับ อาจจะมีบางอย่างที่เป็น บาดแผลอาจจะบางอย่างที่เป็นวิญญาณชั่วที่มันเป็นคำแช่งสาปที่มันมัดชีวิตเราล้างชีวิตเราให้ชีวิตเราไม่สามารถที่จะดีขึ้นได้ นะครับ ผมเคยฟังคำพยานของครูวิเศษ ครูวิเศษบอกว่าตอนมาประจวบเนี่ย มี ทุกอย่างมาแค่สามล้อปั่นอันเดียวนะครับสามล้อปั่นพี่น้องเคยเห็นไหมทุกอย่างในสามล้อปั่นแค่อันเดียว แต่ตอนออกจากประจวบเนี่ยมีทั้งรถมีลูกสามคนมี เอาต้องเอารถสิบล้อนะมาขนนะครับ มันเยอะมาก นะครับคือชีวิตของเรามันดีขึ้นครับมันเพิ่มขึ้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 นเอเมนไหมพี่น้อง ถ้าเมื่อก่อนเราก่อนมาเชื่อพระเจ้าเรามีปัญหาเรื่อง สุขภาพนะครับมาเชื่อพระเจ้าแล้วเราน่าจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ใช่ไหมครับมานมัสการทุกวันอ่ะพระคัมภีร์บอกว่าจิตใจร่าเริงใช่ไหมนมัสการพระเจ้าจิตใจร่าเริงจิตใจร่าเริงเป็น ยาอย่างดีรับยาอย่างดีทุกอาทิตย์เลยแล้วชีวิตเหมือนเดิมป่วยเหมือนเดิมเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในหนทางของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าหนทางของคนชอบธรรมนั้นเหมือนแสงอรุณนะครับซึ่งสุขใสสุขใสยิ่งขึ้นจนเต็มวันจนเต็มที่ มีคนถามผมว่าอาจารย์ชีวิตเราจะดีขึ้นยังไงผมไม่รู้ตอบไม่ได้ แต่ว่าถ้าตามหลักพระคัมภีร์ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่ ถ้าตอนนี้คุณแย่คุณจ่ายหนี้รายวันจ่ายไม่จบไม่สิ้นเธอมาเชื่อพระเจ้าชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่ดียังไงไม่รู้เหมือนกัน พระเจ้ามีวิธีของพระองค์พระองค์อาจจะอวยพรให้เรามีสติปัญญาในการทำงานพระองค์อาจอวยพรให้เรามีงานใหม่หรือพระองค์อาจจะให้เรามีใครสักคนเข้ามาช่วยเหลือชีวิตของเราเราไม่รู้ แต่หนทางของคนที่เดินในทางของพระเจ้ามันจะสูงขึ้น และพระเจ้าบอกว่าถ้าเราอยากจะมีหนทางตามถ้อยคำแห่งพระเจ้าของพระเจ้าคืออย่าไปเดินในทางของคนบาป พี่น้องบางคนหกวันอยู่กับโลกชาวโลกนี่เหมือนชาวโลกมากเลย แต่พอมาอยู่ในโบสถ์นี่เหมือนคนของพระเจ้ามากเลย อีกหกวันไปอยู่กับชาวโลกนี่เหมือนชาวโลกมากเลย บางคนนี่ชาวโลกบอกว่าแกนี่มันเลวกว่าเราอีก <laughs> แกนี่มันปากเยอะกว่าเราอีกเนี่ย นี่ขนาดเป็นลูกพระเจ้านะแย่กว่าเราอีกนิสัยห่วยกว่าเราอีกเลย พี่น้อง ถ้าเราเป็นแบบนั้นนะครับชีวิตของเรามันจะสุขใสไม่ได้นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าหนทางของคนมืดไอ้ของคนอธรรมเนี่ยคือความมืดมืดทึบหนทางของเขาอ่ะยิ่งเดินไปยิ่งมืดยิ่งเดินไปยิ่งสะดุดยิ่งเดินไปยิ่งไปเจอทางตัน พี่น้อง เราต้องตัดสินใจนะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อจากเมื่อก่อนเป็นคนไม่เชื่อพระเจ้าเดี๋ยวนี้มาเป็นลูกพระเจ้า นะแต่เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตด้วยนะครับเดินในหนทางของพระเจ้านะครับถ้าพระเจ้าบอกให้อภัยให้อภัยถ้าพระเจ้าบอกว่าอย่าไปคบคนไม่ดีก็อย่าไปคบคนไม่ดี ในพระคัมภีร์มีคนหนึ่งนะครับ เป็นคนรักพระเจ้าชื่อเยโฮชาฟัตนะครับ แต่ว่าไปเป็นคนดีที่ไปคบคนชั่วไปคบกับอาหับนะครับ อาหับเป็นกษัตริย์ไม่ดี หลายครั้งบางคนเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับอยากมีชีวิตที่สุขใสแต่คนรอบตัวนี่ เป็นไก่ทั้งนั้นไม่ใช่ไม่ได้เป็นนกอินทรีนะครับ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีนะครับเพื่อนเฟซเราเป็นใครเพื่อนไลน์เราเป็นใคร เราเราทำอะไร บางคนก็ดูแต่ละอย่างนะครับคือรับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เป็นของโลกมามีแต่คนบ่นคนด่าคนแช่งกันเอารับมาเต็มหมดเลยแต่ว่าอยากมีชีวิตเหมือนพระเยซูเป็นไปไม่ได้การเป็นคริสเตียนไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อว่าจากคนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนมาเป็นคริสเตียนแต่เป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตหมายความว่าไงพระเยซูบอกถ้าท่านทั้งหลายอยากเป็นสาวกของเราให้อะไรนะครับ ปฏิเสธตัวเองรับกางเขนของตนและอะไรนะครับ ตามเรามาไม่ได้ตามพวกเขาไปนะครับตามเรามาอย่าตามพวกเขาไปนะครับ ตามเรามาเอเมนไหมพี่น้อง และพระคัมภีร์บอกว่า โดยเราไม่ทันรู้ตัวว่าทำไมชีวิตเราดีขึ้น นะครับ ผมผมฟัง คลิปของคนหนึ่งนะครับดีดีมากเลยนะครับเขาไม่เป็นคริสเตียน แต่เขาเป็นพยานเรื่องพระเจ้า เขาบอกว่าผมไม่เป็นคริสเตียนแต่ผมชอบไปเล่นบอลกับพวกคริสเตียนเล่นบอลไปเล่นบอลมาชีวิตผมเปลี่ยน เมื่อก่อนผมชอบด่าชอบแช่งชอบสบถพอไปเล่นกับพวกคริสเตียนเรื่อยๆชีวิตเปลี่ยนหมู่นี้ไม่ด่าไม่แช่งแล้วคำพูดไม่ดีมันไม่มาแล้วมันหายไปและสุดท้ายเขาเปิดใจเชื่อพระเจ้าพี่น้อง เราต้องเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เราต้องเป็นบุคคลที่คนอื่นมาใกล้เราแล้วสัมผัสถึงพระเยซู นะมหาตมะคานธีเคยบอกใช่ไหม พระเยซูนั้นดีเลิศประเสริฐพระคำของพระองค์นั้นก็ดีเลิศประเสริฐแต่สาวกของพระเยซูไม่เหมือนพระเยซู เราทั้งหลายเนี่ยควรจะเป็นเหมือนพระเยซูพี่น้องเอเมนไหมและเราต้องเดินตามพระเจ้าเดินตามทุกวันนะครับเดินตามทุกวัน เราจะห่างจากชีวิตเดิมของเราเมื่อเราเดินตามพระเยซู หลายคนชีวิตเดิมเราเป็นยังไงผ่านมาห้าปีเรายังมีชีวิตเหมือนเดิมอาจจะเป็นเหตุผลก็คือว่าพระเยซูไปนู่นแล้ว แต่เรายังอยู่ที่นี่อยู่เลยเรายังไม่ไป เรายังไม่ตาม เราต้อง ตามพระองค์เดินในวิถีทางของพระองค์ พระคัมภีร์เนี่ยการันตีเสมอว่าเมื่อเราเดินในหนทางของพระเจ้านะครับเราจะ เกิดผลตามฤดูกาลใบไม่เหี่ยวแห้งใช่ไหมครับพระคัมภีร์บอกเราจะเป็นแบบนั้นพระคัมภีร์เนี่ยไม่มีแบบว่าบิดผิวนะครับหรือพูดแล้วไม่เกิดขึ้นไม่ไม่มีพระคัมภีร์เป็นเหมือนเดิมเพียงแต่เราต้องเดินในหนทางของพระเจ้าจริงๆฉะนั้นในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าอย่าเข้าไปในวิถีของคน อธรรมนะครับอย่าเข้าไปในวิถีของคนอธรรม ถ้าเขากำลังนินทากันอยู่เราเป็นไงครับ ทำไงนะครับ เข้าไปร่วมด้วย <laughs> ถ้าเขากำลังนินทากันอยู่เรารู้อยู่แล้วนินทาทำไงครับขอตัวไปห้องน้ำ เนียนๆเลยนะครับ แต่บางทีเราก็รู้หรอกว่าเราเดินออกปุ๊บไอ้กลุ่มนี้ก็จะนินทาเราลับหลังนั่นแหละ แต่ให้เขานินทาเราดีกว่าเราไปร่วมนินทาด้วยเอเมนไหมพี่น้อง <laughs> ให้เขานินทาเราดีกว่าเราไปร่วมนินทาด้วย พระเจ้านะครับพระองค์ ต้องการให้เราตัดสินใจในการเดินตามพระเจ้า และมันไม่ได้หมายความว่าทุกครั้งที่เราเดินตามพระเจ้าจะไม่มีการทดสอบมี ดาวิดเป็นตัวอย่าง ดาวิดเนี่ยพระเจ้าเปิดโอกาสให้ถึงสองครั้ง ที่ฆ่าซาอูลได้ ดาวิดตัดสินใจฆ่าก็ได้ง่ายมากเลยนะถ้าไม่อยากหนีแล้วก็ฆ่าซาอูลฆ่าซาอูลปุ๊บก็จะได้ จบสิ้นการหนีสักทีหนึ่ง แต่ดาวิดไม่ทำ พี่น้องบางครั้งพระเจ้าเปิดโอกาสให้นะ ที่เราจะเลือกเป็นคนอธรรม หรือเลือกเป็นคนชอบธรรม บางครั้งไอ้สองคนนี้มันกำลังทะเลาะกัน เราจะเสียมได้นะ เข้าไปเสียมเลยเออเล่าเรื่องไอ้คนนี้ให้ฟังมีหลายครั้งพี่น้องที่ผมรู้เรื่องของบางคน และเล่าได้ด้วยถ้าเล่าเรื่องนี้ให้คนนี้ฟังไอ้คนนี้จะโกรธดักเลยแล้วมันจะทะเลาะกัน แต่ผมเลือกไม่เล่า เอเมนไหม อะไรที่ทำให้พระเจ้าดีใจเราเลือกทำอะไรที่ทำให้พระเจ้าเสียใจเราไม่ทำ บางทีเราทำได้นะครับ บางทีมีคนมามาพูดถึงคนหนึ่ง โอ้ยเราก็รู้เหมือนกันไอ้เรื่องไม่ดีของไอ้คนเนี้ย ถ้าเราร่วมผสมโรงนะ มันจะยิ่ง เหมือนพลุเลยนะครับแต่ไม่ทำ เราตัดสินใจเรา เลือกเดินในทางของพระเจ้า พี่น้องดาวิดก็ บางครั้งก็จะหลุดเหมือนกันนะนาบาลด่าดาวิดดาวิดเดินทางมา วิธีของคนอธรรมก็คืออะไรแก้แค้น ดาวิดมาพร้อมคนอาวุธครบมือ แต่อบิกายินมาบอกว่าโอ้พระองค์ท่านให้พระเจ้าจัดการดีไหมไม่ต้องจัดการเอง ดาวิดตัดสินใจถอนทัพกลับ จริงๆขายหน้านะ พาลูกน้องมาตั้งสี่ร้อยคนแต่ว่าตัดสินใจกลับเนี่ยก็คือแบบเหมือน เสียหน้าแต่ก็ยอมเสียหน้า ดีกว่าเสียดีกว่าเสียความชอบธรรม พี่น้องเสียหน้าดีกว่าเสียความชอบธรรมดาวิดกลับครับ และสุดท้ายพระเจ้าก็จัดการนาบาลก็ตาย ดาวิดมีโอกาสเยอะนะครับในการที่แบบอยากจะทำตามใจตัวเองแต่ดาวิดไม่ทำสุดท้ายพระเจ้าก็เลยสรุปชื่อนะครับดาวิดบอกว่าชายดังดวงใจของพระเจ้า และพระเจ้าก็นำพาดาวิดนะกลับเป็นวังเข้าไปเป็นกษัตริย์แล้วก็ดาวิดก็ชนะอะไรหลายอย่างรับการอวยพรมากมาย พี่น้อง พระเจ้าเองเป็นพระเจ้าที่ อยากให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ และพระองค์ก็บอกแล้วว่าหนทางดีขึ้นคือวิถีของพระเจ้า เอเมนไหม ถ้าพระคัมภีร์พูดอะไรอ่ะ ไม่ต้องคิดต่าง ไม่ต้องพยายามหาหนทางไม่ทำ พระคัมภีร์บอกว่ารักษาสะบาโตให้พักพัก ให้มา ร่วมนมัสการกับพี่น้องมานะไม่ต้องคิดเยอะกว่านี้พระคัมภีร์บอกว่าถวายผลแรกถวาย พระคัมภีร์บอก ให้เราแบ่งปันข่าวดีกับคนอื่นทำพระคัมภีร์บอกให้ยกโทษยกโทษ ไม่ต้องคิดสร้างสรรค์กว่านี้พี่น้องพระเจ้าบอกให้เราทำอะไรเชื่อฟัง ทำตาม และพระคัมภีร์การันตีว่าชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนหนทางที่มันสูงขึ้นนะครับเหมือนพระอาทิตย์ ส่องนะครับสดใสสดใสจนเต็มวันเอเมนไหมพี่น้อง อาหันไปหาคนข้างๆบอกว่าขอให้ชีวิตของคุณสดใส เอเมน ถ้าเมื่อก่อนเคยนอนไม่หลับเดี๋ยวนี้หลับดีนะครับ ต้องใช้นาฬิกาปลุกนะเดี๋ยวนี้ถ้าเมื่อก่อนนอนไม่หลับเดี๋ยวนี้หลับดีต้องใช้นาฬิกาปลุกถ้าเมื่อก่อนก่อนมาเชื่อพระเจ้าทำมาค้าไม่ขึ้นมาเชื่อพระเจ้าแล้วทำมาค้าขึ้น เอเมนไหม เออถ้าเมื่อก่อนเรามีแต่เจ็บป่วยออดอแดดแดดเดี๋ยวนี้มาเชื่อพระเจ้าสุขภาพแข็งแรงเอเมนไหม ผมฟังคำพยานของหลายคนนะครับโอ้ยป่วยออดอแดดแดดแต่พอมาเชื่อพระเจ้าสุขภาพดีนะครับสุขภาพแข็งแรงขึ้นบางคนบอกเคยเป็นไมเกรนเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วเมื่อก่อนประจำเดือนมาไม่ปกติเดี๋ยวนี้มาปกติแล้ว เมื่อก่อนเคย ปวดเมื่อยต้องนวดทุกคืนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องนวดละหายดีละ พระเจ้าอวยพร พี่น้องพระคัมภีร์สอนชัดเจนนะครับ คัมภีร์สอนชัดเจนอาจารย์คัมภีร์ไม่ได้สอนนะครับอาจารย์คัมภีร์แค่มา อธิบายพระคัมภีร์เท่านั้นแต่พระคัมภีร์สอนชัดเจนนะครับว่าหนทางของเราเราเป็นใคร คนชอบธรรมเป็นยังไงนะครับ จะสูงขึ้นสว่างสดใสมากขึ้นมากขึ้นจน เต็มวันเอเมนไหมอันนี้แหละคือวิธีของเราถ้าพี่น้องส่องกระจกแล้วไม่เหมือน พระเจ้าช่วยลูกให้ลูกเดินในทางของพระองค์ให้ลูกสูงขึ้นให้ลูกสูงขึ้นตามถ้อยคำแห่งพระวจนะของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พี่น้องในเช้านี้พี่น้องอธิษฐานกับพระเจ้าบอกพระเจ้าขอให้ชีวิตลูกเป็นเหมือนอับราฮัม ที่อบีเมเลก และแม่ทัพของเขา บอกว่าเรารู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน เราเห็นท่านรับการอวยพรเราเห็นท่านเจริญเรารู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ในเช้าวันนี้ ขอให้เราอธิษฐานแบบนี้บอกพระเจ้าขอให้ชีวิตผมเป็นเหมือนนั้นที่คนที่ไม่เป็นคริสเตียน บอกว่าเรารู้ว่าท่านมีพระเจ้าชีวิตของท่านไม่เหมือนเราพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ขอท่านอวยพรเรา ขอท่านเป็นคนอวยพรเราเพราะว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ข้าพระองค์อธิษฐาน ไม่ว่ามันจะเป็นคำแช่งสาปไม่ว่าเป็นวิญญาณไม่ว่ามันจะเป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่เชื่อผิดๆตกตกทอดมาในศาสนาต่างๆที่ผูกมัดเราที่ทำให้ชีวิตเราไม่เหมือนพระวจนะของพระเจ้าไม่เหมือนถ้อยคำของพระเจ้าในเช้านี้เราสั่งยกเลิกเราสั่งรื้อถอนเราสั่งทำลายจากชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์นำพาเรามารู้จักพระองค์ขอให้วิถีชีวิตของเรานั้นเป็นวิถีแห่งความชอบธรรมขอให้วิถีชีวิตของเรานั้นมันสูงขึ้นทางเดียวไม่มีต่ำลงเป็นหัวไม่เป็นหางขอให้ชีวิตของเราเป็นเหมือนความสว่างพระองค์เจ้าข้าที่มันสุกใสขึ้นสุกใสขึ้นจนเต็มวันให้คนอื่นเห็นแล้วเห็นชีวิตของเราเห็นพระเจ้าเห็นชีวิตของเราเห็นความสว่าง เห็นชีวิตของเราแล้วสรรเสริญพระเจ้าเห็นชีวิตของเราแล้วอยากเชื่อพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อวยพรและอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน